อ่าน้องมิ้นกับฝันดีคือกัน
ครับ
เออสอนให้แม่ฟังอยู่เดี๋ยวค่อยจะเอาจากปากน้องมิ้น
ครับ
เพิ่นเนาะ
แม่นเพิ่นฝันเพิ่นฝันเกี่ยวกับปู่ลือว่าสิมาให้โชค
เพิ่นก็กำลังเดินทาง
ครับ
อีกว่าซั่นจ้า
เดี๋ยวขอเพิ่น
ตอนนี้เอาของปูกับยามาบอกแม่ไล่บรรนะครับเนาะ
จ้า จ้าจ้า
อ่าสำหรับตัวเลขของน้องมินนะคะ
ครับผมแม่
เดี๋ยวให้รอในคลิปต่อไปนะ
จ้ารอน้องมินก่อน
เอาแม่ตัวเลขของแม่นะครับ
คะแต่ว่าตอนนี้ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทย เจ๊ตังพารวยนะคะ ใครที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปติดตามตัวเลขแนวทางกับแม่ไลนะคะ แอดได้ยินว่าแม่ไลฝันดีนะคะเมื่อนี้มีอ่างานบวงสรวงนะคะท่านผู้ชมเอ่อแม่ไลน้องมิ้นนะคะ เตรียมเครื่องมาไหว้มาบวงสรวงนะคะอ่ะพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามรับชมนำกันนะคะ ว่าแม่ไล่ฝันว่าจะได
เอา
แม่ไล่สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ ไทยนะคะ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยบอกเลขจักเที่ยว่าซั่นว่าย่าสิได้มา
ประกัน
อันจังไดล่ะย่าคือบ่เคยบอกเลขจักเที่ยว่าซั่นเอาแล้วว่าลูกหลานลองเบิ่งอันซื้อตัวใดลูกหลานก็สิซื้อลองเบิ่งย่าเอ้ยคันค่ามันเข้าว่าซั่นว่าค่ามันได้ค่ามันซอยห้าสาม
คุณแนวทาง
ทางพี่ก็ได้โอ้
นี่เพิ่นเลยเขียนให้ เจ็ดห้าสามแต่ว่าผู้ปู่เขียนให้เจ็ดเก้าแต่ว่าผู้ย่าเขียนให้เจ็ดห้าสาม
ผู้ปู่เขียนให้อยู่ข้างล่าง
แม่น
ผู้ย่าเขียนให้อยู่เทิง
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยบอกเลขจักเที่ยว่าซั่นแล้วว่าลองเบิ่งเด้อว่าซั่นแม่นก็
ๆย่านั่นบ่
ปู
เลยเขียนให้เจ็ดห้าสาม
ปูเขียนให้เจ็ดเก้าบ่ครับ
แม่นปู่เขียนให้เจ็ดเก้า
ย่าล่ะครับ
ย่าเขียนให้เจ็ดห้าสาม
เจ็ดห้าสาม
จ้าบ่เคยบอกเลขจักเที่ยเด้อลองเบิ่งว่าซั่นแล้วว่านะเออแสดงว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาสัมผัสแม่ไลเพราะว่าแม่ไลมาทุกเที่ยอยู่นี่เพิ่นบ่เคยมาจักเที่ยแล้วก็บ่เคยเห็นหน้าเพิ่นจักเที่ยก็ฮอดที่ฝันเมื่อคืนนี่
แล้วบานนี้ที่มาไล่มามื้อนี้คือเห็นมีบายศรีมีแต่งเครื่องไว้นี่แม่ไล่สิเฮ็ดหยังจ้ะ
นั่นล่ะมีแนวทาง อันนี้ก็อันก็คือสิมาบวงสรวงปู่ย่าอยู่นี่แล้วก็สิมาแก้บนน้องมิ้นเคยบนไว้ว่าคันเลขปู่ลือเข้าจะมาทำพิธีบวงสรวงใหญ่ให้เพิ่นอยู่หม้องนี้ให้ภูมิเจ้าที่ปู่ย่าทุกพระองค์อยู่นี่
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เออแล้วก็จะอัญเชิญปู่ลือมาซอยสร้างอยู่นี่
ค่ะ
นั่นล่ะแม่ไลก็เลยตอนนี้น้องมิ้นบ่ทันมาฮอดผลไม้ก็ซื้อมาเต็มรถพุ่นล่ะ
อ๋อรออันนี้เตรียมไว้ตลอด
แม่น
ค่ะ
มาตามสัญญาบ่ครับ
มาตามสัญญาค่ะเพราะว่าเสื้อผ้าก็เอามาอยู่เป็นเป็นเสื้อผ้าเป็นอันนี้ดอกเป็นเป็นเสื้อผ้ามือสองแม่ไล
ครับ
ค่ะ
ก็เอามาแจกนำก็สิให้ไทบ้านเพิ่นเอาไปให้เรียกเอาแต่ว่าก็มีแต่ตัวงาม
อืมมาถามเลข
เอามาก็ได้
ค่ะ
เทื่อหนึง
จ้านั่นล่ะก็ว่าก็เลยมาทำพิธีทำพิธีอันตั้งเครื่องไว้ถ่าน้องมิ้นน้องมิ้นยังบ่ทันมาฮอด
สำหรับตัวเลขความฝันแม่ไล่ก็ได้มาแล้วเนาะ
อืม
ได้มาแล้วค่ะเป็นความฝันได้ส่ำนั้นล่ะเจ็ดห้าสามกับเจ็ดเก้าค่ะ
เจ็ดห้าสามแล้วก็เจ็ดเก้า
แม่นแต่ว่าผู้ปู่บอกเจ็ดเก้าผู้ย่าบอกเจ็ดห้าสาม
เจ็ดห้าสามกับเจ็ด
จ้าลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
เจ็ดห้าสามแล้วก็เจ็ดเก้านะคะท่าน
เป็นแนวทาง
จ้าเป็น
นี่เด็ก
ผู้ชม
แนวทางค่ะ
ตัวนี้เนาะ
เออเป็นแนวทาง
เป็น
เดี๋ยวผม
แนวทาง
รัฐบาลไทยค่ะ
ไป
ค่ะ
เจ็ดห้าสามกับ
จ้า
อัน
เจ็ดเก้าสวัสดีครับ
นั่นล่ะ
แม่ไล่ค่ะอันพอดีเอฟ
ท่านผู้ใหญ่บ้าน
ซี มาใหม่เพิ่นถามว่าอันฝันว่าจังใดก็ค่ะ
ผู้ใหญ่
โอ้ฝันว่ามาหาปู่นี่ล่ะฝันฝันว่ามาวัดปันพระข้าวนี่ล่ะปู่ย่าก็เลยมาหลายหลายมาหลายเต็ม
ค่ะ
คนเต็มวัดนี่ล่ะ บัดนี้พอดีก็เลยไป
ค่ะ
ก็เลยเห็นเห็นปู่ใส่ชุดขาวมา
ค่ะ
เออเพิ่นเลยย่างมาหา ลูกหลานก็เลยว่าลูกหลานสิมาอ่าบวงสรวงอยู่นี่ล่ะปู่อืมลูกหลานมากราบมาไหว้ขอพรบารมีนี่ล่ะมาอ่าขอโชคขอลาภเพิ่นก็เลยย่างมาให้นั่นล่ะก็เลยถามเลขเพิ่นเพิ่นเลยว่าเพิ่นบ่เคยให้จักเที่ยว่าซั่นปู่เพิ่นบ่เคยให้จักเที่ยแล้วว่าซั่นก็เลยว่าลองเบิ่งแหน่ปู่ค่ะถ้าได้มีโชค
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่าลูกหลานได้มีโชคนำปู่นำย่าเพิ่นก็เลยเขียนให้น่ะเจ็ดเก้าเพิ่นว่าให้ลองเบิ่งเด้อว่าซั่น
เขียนให้สองตัว
เพิ่นให้เขียนให้สองตัวผู้ปู่น่ะจ้าบัดมีผู้ย่ามาผู้เฒ่าๆสักไม้กันเฒ่ามาใส่เสื้อบักกะแลงเฒ่าๆหลังค่อมๆนั่นล่ะก็เลยขอถามอันเลขนำเพิ่นอีกนะ
ตรงๆเลยเนาะ ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็บ่เคยบอกเลขคือกันเออเพิ่นก็เลยว่าลองเบิ่งว่าซั่นแล้วว่าน่ะ
อืม ค่ะแม่
ก็เลยว่าลองเบิ่งก็เลยว่าเพิ่นก็เลยเขียนให้เจ็ดห้าสามจ้าฝันอยู่เนี่ยฝันว่าแม่แม่ไล่มาแต่เมื่อคืนในความฝันฝันว่ามานี่ เดินทางมานี่
แม่ไล่มานอนคืนนึงแล้ว
แม่ฝันอยู่เฮือนหรือฝันอยู่รถครับ
ฝันอยู่บ้านน้องมิ้นนอนอยู่บ้านน้องมิ้นเมื่อคืนอยู่สารคามนี่
อื
จ้า
ม
เพราะว่าเดินทางมาแต่เมื่อวานนี่จ้า
แต่ว่าก็คล้ายๆว่า
คือคือเฮามาก่อน
ในฝันน่ะคือมาฮอดแล้ว
แม่นมามาฮอดก่อนจังซี้นะมาก่อนจ้ามันเห็นคนเต็มเดินนำมื้อนี้อยู่อืมสิเป็น
อืมอืมมาฮอดนี่แล้ว
ค่ะ
ปู่พญาคือแต่บ่คนมาหลายหลายว่าซั่น
อืม
บัดนี้ก็เลยเห็นปู่ขาวเพิ่นใส่ชุดสีขาวย่างมา
ครับ
นั่นล่ะแม่ไลก็เลยมาอั่นถามเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นก็เลยเขียนให้ใส่ดินเนี่ยเพิ่นบ่นี่เด้เพิ่นเขียนให้เป็นใส่ดิน
เขียนให้ใส่ดินเลย
เขียนใส่ดิน
แม่นจ้ะ เจ็ดเก้าตัวเดียว
เก็บต่อตัว
เขียนจังได
แม่นเพิ่นปู่เพิ่นนี่เลยว่าลองเบิ่งเด้อว่าซั่น
ค่ะ อืม
อันนี้อันอันนี้ก็คือคือความฝันเนาะเพิ่นบอกว่าลองเบิ่งก็คือว่าให้ลูกให้หลานลองเบิ่งเพิ่นบ่เคยให้เลขจักเที่ยจังซี้นะเพิ่
อ่า
ครับ
นว่าน่ะ
ค่ะแม่
เออคันค่ามันถูกจังซี้นะความหมายเพิ่น
แต่ว่าขอเพิ่นก็เลยให้
แม่นขอเพิ่นเพิ่นก็เลยให้
สาธุเด้อปู่เด้อ
บัดผู้ย่าก็เลยมาอีก
ครับ
ตั้งไว้กันเฒ่า <laughs> มาใส่เสื้อบักแลงมาย่านี่ก็บ่เคยให้จักเที่ย
ครับ
บ่เคยให้เลขจักเที่ยว่าซั่น
ให้ครั้งแรกเนาะแม่
ให้ครั้งแรกว่าซั่นว่า อันลองเบิ่งย่าก็บ่ย่าก็บ่ได้เคยให้เลขจักเที่ยว่าซั่นก็เลยว่าลองเบิ่งอีกเด้อว่าซั่นเพิ่นเลยเขียนให้เจ็ดห้าสาม
ครับ
จ้า
เจ็ดห้าสาม
แม่นสิแม่นอยู่นี่คือแม่นจักมาแต่ทางใดแหมเพิ่นย่างออกมาแต่ทางนี่ล่ะเพิ่นมาแต่ปู่มานี่ล่ะจ้าย่างมาเนี่ยใส่ชุดขาวแต่ว่าผู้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 เฒ่านี่ผู้หญิงนี่ใส่เสื้อบักกะแลงเป็นโบราณ
ข้างเรือนี่บ่ครับ
ค่ะ
เอาล่ะจักไม้กันเฒ่าเฒ่าเฒ่าเอาล่ะเพิ่นเลยว่าลองเบิ่งค่ะค่ะมันแม่นว่าซั่นแล้วว่าน่ะนะ
ค่ะ
อันนี้แม่ไร่ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อ
ค่ะแม่
เออมันเพียงแค่แนวทางถ้ามักก็จัด
เพื่อปู่ย่าเพิ่นไปให้โชคนะครับแม่
จ้าเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยให้จักเที่ยเพิ่นว่ามาเที่ยนี้เที่ยแรกก็อาจสิมาต้อนรับลูกหลานสิมาบวงสรวงมื้อนี้ก็เป็นไปได้
ครับ อืม ครับ แม่ก็เดินทางมาจากไกลเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
มาจากอำจังหวัดไหนครับแม่
จังหวัดพู้นแหล้วอำเภอศรีบุญเรืองหนองบัวลำภู
อืมมาจากหนองบัวลำภู
จ้า
แม่ไร
นะครับ
มาไกล
อยู่
แม่
ทางก็บ่แม่นสามร้อยกิโลพู้นติ
หนองบัวลำพู
ครับ
ค่ะ
อืมบ่แน่เนาะครับเนาะปู่เพิ่นอาจจะสงสารเนาะครับเพิ่นอาจจะให้โชคให้ลาภนะครับ
<coughs> จ้า จ้าแม่นแม่น แม่น
เพื่อเพิ่นดึงสายบุญมา
สำหรับ แม่นดึงสายบุญมาอ่าน้องมิ้นก็ฝันดีคือกัน
ครับ
เออสอนให้แม่ฟังอยู่เดี๋ยวค่อยจะเอาจากปาก
เดี๋ยวจะถาม
ครับ
น้องมิ้น
เพิ่นเนาะ
อ๋อ
แม่นเพิ่นฝันเอ่อเพิ่นฝันเกี่ยวกับปู่ลือว่าสิมาให้โชค
เพิ่นก็กำลังเดินทาง
ครับ
อีกว่าซั่นจ้า
อ่ะเดี๋ยวขอเพิ่นตัวเลข
ตอนนี้เอา ของปู่กับย่ามาบอกแม่ไล่ก่อนนะครับเนาะ
จ้า จ้าจ้า
อ่าสำหรับตัวเลขของน้องมินนะคะ
เอาแม่
เดี๋ยวให้รอในคลิปต่อไปนะคะ
จ้ารอน้องมินก่อน
เอาแม่ตัวเลขของแม่
แต่ว่าตอนนี้
อะไรแทนเนี่ย
นะครับ
จ้า
แทน
อ่า
อ่ะตัวเอฟ
ดูตัวเลข
ซี มั้งนะครับ
ปูยามาจ้า
ของแม่ไลก่อนนะคะท่านผู้ชมอ่าใครเข้ามานะคะ
อันนี้เลขฝันเด้อค่ะ
จะเป็นเลขฝันเนาะค่ะเนาะ
เลขฝันเนาะ
แม่ไลฝันดีนะคะ ฝันได้เป็นตัวเลยเนาะนะคะ
จ้า
อ่ะก็บ่หลายตัวเนาะแม่เนาะเพิ่นให้เจ็ดเก้ากับ
จ้าฝันเท่านี้เออ
สามตัวกับเจ็ดห้าสามนะครับ
จ้า จ้า เพิ่นว่าลองเบิ่งว่าซั่นเพิ่นบ่เคยให้จักเทื่อว่าซั่น
ครับ ให้ครั้งแรก
ค่ะ
จ้าให้ครั้งแรกเด้อค่ะนี่เด้อ
ก็แน่เนาะครับเนาะ
เพิ่นบ่ได้ถามเพิ่นว่าปู่หยังย่าหยังเพิ่นบ่ได้ถาม
ครับ
ค่ะ
บ่ฮู้ชื่อเพิ่นค่ะ แต่ว่าในความฝันฝันว่าเพิ่นยังมาก็เลยขอแม่ไลล่ะเป็นผู้ขอเพิ่น
ค่ะ
ว่าอยากมาสร้างวัดสร้างว่าบ้านปะข้าวนี่อยากมาซอยบารมีทางพี่
อ่าท่านผู้ชมนะคะเป็น
จ้า
ครับเป็นความฝันของแม่นะ
ตัวเลขเป็น
จ้าเป็นความ
ครับ
แนวทางนะคะก็
ขอขอให้
ฝันค่ะ
ขอให้ใช้สติ
โชคดีเนาะแม่เนาะ
จ้า
ใช้
เอฟซีเขามาเบิง
ขอให้โชคดีขอให้มันหมานเด้อค่ะ
วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
จ้า
ครับ
มื้อนี้
ขอบคุณหลายๆแม่ขอบคุณหลายๆครับผม
จ้า
มื้อนี้แม่ไลก็มาแก้บนเนาะ
ค่ะ
จ้า จ้ามา
แก้บน
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวนะคะผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะ
มาแก้บนปู่เพราะว่าถ้าถ้าปู่อือลือเข้าสามตัวแล้วไม่ไล่จะมาบวงสรวง
ก็ให้รอสักครู่นะคะ
อ่าใหญ่อยู่นี่
ปู่อือลือเนาะ
รอถาน้องมิ้นจังไดก็มาฮอดค่ะ
ใครที่รอความฝันของน้องมินนะคะ
ครับหมอลำเด้อครับเด้อ
รอในคลิปต่อไปนะคะท่านผู้ชม
มื้อนี้ก็มีหมอลำมาแก้บุญปู่ย่านำคือกันค่ะ
นั่นหมอลำ ครับ
จ้ามีหมอลำมา
ตัวเลขแนวทาง
ค่ะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ
ห นึ่งสอง
สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจากที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะอ่าสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ